ปรบมือก่อนปรบมือก่อน
ผมได้รักทุกคนค่ะ
happy happy ค่ะ
ให้คุณพี่โย
ไหนอันดาบอกใหม่เมื่อกี้อะไรนะ ขอต้อนรับทุกคนค่ะ เข้าสู่งานวันเกิด
ทุกคนนะเยอะๆคุณนะ
ของใครคะ ทุกคน happy นะคะ
คน happy นะคะ
วันนี้มีคุณยายมาด้วยค่ะ
ทีบเข้าเฟรมเลย
มีคุณยายมาด้วยน้องอันดาไป
ตอนนี้ทีบเข้าเฟรม
คิดคุณยายก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ กราบคุณยายด้วยกราบคุณยาย
โอ้ย
นั่งลงกราบคุณยายค่ะกราบคุณยายนะคะกราบคุณยายกราบ
ฮะ
คุณยายกราบขอบคุณยายค่ะ
บ้า บ้าไหมเนี่ยบ้า
มาคือคิดคุณแม่ด้วยค่ะ
คนนี้บ้าคนนี้บ้า
คิดคุณแม่
คนนี้บ้าคนนี้บ้าคนเดียวอ่ะ
นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับงานวันเกิดน้องอัณณานะคะ
มากับไปเข้าไป โดนแย่งที่หมดแล้ว
วันนี้เดี๋ยวแม่โมพาทัวร์ก่อน
ตรงนี้
เราก็จะมีจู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 ก่อนจูจูเราก็จะมีของขวัญนะคะ แจกเด็กๆด้วยนี่ แจกคนที่มางานวันเกิดนะคะ ไหนเดี๋ยวดูเด็กดูแขกแล้วหน่อย แล้วก็เรามีเครปนะคะของแม่บุ๋มวันนี้เนี่ย ปิดร้านมากันเลยเดี๋ยวเราไปดูเครปนะคะ
ปิดร้านเลย
ปิดร้านเลยค่ะ เราทุ่มทุนสร้างเลยนะคะ เราจ้างไป
5,000
500ก็พอค่ะ นี่ค่ะ เครปแม่บุ๋มนะคะ อร่อย สดสะอาดทำเองนะคะ แป้งนะคะโม่เองกับมือเลยค่ะ ทำท่าโม่แป้งในมือ เยี่ยมเลยนะคะวันนี้วันเกิดน้องอันดาโอเค เดี๋ยวเรามา happy กันส่วนนี้คนถ่ายนะคะ
ทีมเข้าเวร
เย้ มือกล้องมือกล้องอโปกับคุณพ่อนะคะ เอาล่ะทุกคน Are you ready?
Yes, we are.
โอเค.